อันตราย โอเคไม่เป็นไรได้ ดีนะเนี่ยว่า
ไม่ก้าวไปไกล
คืออย่างนี้ครับท่านเราอยากรู้จุดประสงค์ของ
ค่ะ
ชาวบ้านก่อนว่าที่ยูเทิร์นเนี่ยที่ต้องการเนี่ย
ค่ะ
ต้องการใกล้หรือว่าต้องการความสะดวก
อ่ะมาบอกซิว่าท่านท่านผู้ช่วยอยู่ไหนมาค่ะเขาเป็นตัวแทนชาวบ้านพอดีว่าฝนมันตกเนาะเราก็เลย
คือที่เราต้องการยูเทิร์นตัวนี้เนาะ
ว่าอย่าง พอดีฝนมันตกตอนนี้อยู่ที่ถนนสี่เลนบางระกำ
มันมีจุดประสงค์อยู่สองอย่างที่เราจะบอกก็คือว่า
ไปหนองกุลานะคะแล้วก็มันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องจุดกลับรถ
ต้องการความใกล้ ของหมู่บ้านนี้ที่จะ
ชาวบ้านเนี่ย
เออครับช่วงจะ
กลับรถ
อ่าต้องต้องการยัง
นี้
หมายถึงว่าจะจะต้องการที่ว่ากลับรถใกล้ไปทางต้นทาง
ไง
ครับมันมันก็ไม่รู้แต่วันนี้มัน
ไม่อยากจะมาติดไฟแดง
ที่ที่เราได้จุดจุดแรกเนี่ยคืออยู่จุดไหนคะ
มันถ้าเกิดมันก็ต้องมาถ้าเกิดไปสายนู้นก็ต้องมาไฟแดงนะ
อยู่หน้าวัดนะครับ
หน้าวัดไหนหน้าวัดเก้าลัง
หน้าวัดเก้าลางครับ
สายสายนู้นนะ
โอ้โอ้
ถึงนะ
จุดหน้าวัดเก้าลัง
ไม่ถึง
จุดแรกอ่ะ
ตรงตัวโค้งอ่ะโค้ง
อ่ะสมมติสมมติว่าจากไฟแดงตอนนี้จุดกลับรถจุดแรกถ้ามาจากบางระกำเนี่ยจุดแรกก็คือจากไฟแดงมาหาเนี่ยกี่กิโลที่ไปถึงจุดแรก
ต่อหมู่บ้านครับ
ที่ไปถึงจุดแรกกี่กิโลสองกิโล
กิโล
จากของเราไปนี่กิโลสี่
สองกิโลกว่า
สอง
ร้อยเมตร
เออประมาณนั้นแหละจากเรานี้ก็ประมาณสองกิโล
อ่า
ประมาณสองกิโลเนาะจุดแรก
เพราะมันเลยโค้งนี่ไปหน่อยเดียว
ครับถ้าจะ
มาเลยเลยโค้งหน้าไปหน่อยนึงอ่าจากไฟแดงเรานับจากไฟแดงเพราะว่าเวลาคนที่เขาจะมาจากนี่แล้วเขาจะจะจะกลับรถเนี่ยเนี่ยอย่างซอยของหมู่สิบสองเนี่ย
สอง
เอ่อทั้งทั้งหมดเนี่ยฝั่งเนี้ยแล้วก็ไปของบ้านแหลมเจดีเนี่ยคือเวลาเขาจะไปวัดหรือไปบางระกำเนี่ยเขาจะต้องกลับไกลมาก
โน่นหรือต้องการทางนี้กลับใกล้ใช่ไหมครับ
ใช่
เออใช่
ใช่ใช่ค่ะ
เราต้องเอาประเด็นก่อนว่าต้องการทางนี้กลับใกล้
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้ากลับใกล้ก็ต้องจุดนี้ที่ขอครั้งแรก
อ่าใช่ถ้าถ้ากลับใกล้ที่ของสองหมู่อ่ะเป็นจุดขอตรงนี้จุดครั้งแรกเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเป็นจุดใหญ่นะเอาแค่จุดที่
เปิดเปิดเปิดทางเดียว
เปิดเล็กๆอ่าเปิดทางเดียวไม่ต้องเป็นรถสิบล้อ
ครับ
นึกออกไหมไม่ต้องเป็นรถสิบล้อเอารถมอเตอร์ไซค์เอารถการเกษตรรถกระบะได้รถเก๋งได้
ก็หมายถึงว่ากลับรถทิศทางเดียว
ใช่ค่ะที่ทางเดียวค่ะ
กลับทางเดียว
มันเป็นไปได้ใช่ไหม
ตกลง
ต้องทำให้เพราะว่าไม่ทำให้คือเดือดร้อนมาก
มันก็ คือตอนนี้ผมผมผมติดตรงตอนนี้ผมแก้ไขแบบอยู่
ค่ะ
พอแล้วแบบออกมาเลยแล้วอ่ะเราจะต้องว่าประเมินว่าเงินในงบในงบตัวนั้นอ่ะมันพอไหม
ของไอ้งบประมาณตัวตัวตัวที่ทำอยู่นี้พอไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
ทีนี้เราจะทราบได้ยังไงเพราะว่าพี่น้องประชาชนร้องมาอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็บอกให้โครงการทราบก่อนเนาะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว
ครับ ผมก็รับเรื่องไว้ก่อน
ค่ะ
ครับ
อืมต้องต้องขออนุญาตว่าเป็นแบบนั้นเพราะว่าถ้าดูจากตรงนี้แล้วไปไปประมาณสองกิโลเนี่ยหนูก็ว่ามันไกลไปหน่อย
ครับ
ไกลไปนิดนึงเนาะเพราะว่าเราเอาแค่จุดกลับรถเล็กๆคือ
ครับ
โอ้โหสองกิโลก็พอสมควรหนักหนักเลยเหมือนกันนะ
ครับก็ก็
อืม
มันจะใกล้ มันจะไกลหน่อยเพราะไปจุดสุดท้ายอยู่นู้นถ้าเกิดว่าเปิดตรงนี้ จะเปิดได้แค่
จ้ะ
แค่
อันเล็ก
อันเล็กทางเดียว
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเขาไม่ซีเรียสเลยขอให้เขาได้กลับได้บ้างไม่ต้องรถใหญ่เลยจุดเล็กพอจริงๆจุดจุดถัดไปอ่ะก็จุดเล็กก็พอนะ
ครับ
จุดถัดไปจุดเล็กก็พอนะ แล้วก็ไปเอาจุดที่เป็นเส้นตรงอ่ะมันหรือว่าความปลอดภัยของรถใหญ่อาจจะเหมาะกว่าจุดที่เป็นเส้นตรงเอ่อในรถพ่วงรถอะไรที่จะกลับรถใหญ่อะนะคะ
ครับ
อืม ก็ลองฝากฝากท่านว่าให้เป็นธุระให้เรื่องนี้ด้วยเนาะเพราะว่าประชาชนเขาร้องมาหลายรอบแล้วก็เลยวันนี้ต้องมาดูความเป็นจริงว่าถ้าจุดตรงเนี้ยมันก็จะอยู่ระหว่างเมทัลชีต บี เค กับเอ่ออู่ช่างอะไรนะคะลูก อู่ช่างต้นอยู่ระหว่างนี้เนาะ
ครับ
อ่าถ้าเป็นไปได้ก็กำลังดีเพราะว่ามันไม่ไม่มีโค้งไม่มีอะไรค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะท่านโปรเจกต์เนาะ
ขอเสริมอีกนิดนะครับ
ได้ค่ะ
ในเบื้องต้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าถ้าได้ก่อสร้างแล้วเงินมันจะพอในเรื่องอุปกรณ์เนี่ย เราก็ต้องขอทางผู้ใหญ่ประชาสัมพันธ์ลูกบ้านที่ใช้อ่ะ
ค่ะ
ความปลอดภัยไฟฟ้าแสงสว่างอาจจะไม่พอให้ใส่ไปเพราะอันนี้ทางแขวงเขาจะเข้ามาดำเนินการทีหลังแต่เราจะเปิดเกาะให้ก่อน
อืม อืม
ก็ใช้การแต่ว่า ชาวบ้านที่ใช้ควรระมัดระวังนิดนึง
หมายถึงว่าไฟแสงสว่าง ไฟแสงสว่างจุดที่จุดกลับรถจะไม่มี ไฟแสงสว่างจุดกลับรถจะไม่มีถูกต้องไหมแต่มีไฟกระพริบสักดวงไหม
ก็อันนี้จะพยายาม
เนาะก็ก็ถ้ายังไม่มีไฟแสงสว่างก็ขอเป็นไฟกระพริบกระพริบสักดวงหนึ่งเนาะสองสองด้านไหมเนาะเออเท่านั้นก็ยังโอเคกับเป็นป้ายป้ายให้เห็นชัด
คือคือจุดกลับรถตัวหนึ่งอ่ะถ้าถ้าเป็นจุดกลับรถแบบเต็มรูปแบบเลยนะมันจะใช้เงินประมาณสี่ล้านหก
อ่า อ๋อจะใช้เงินเยอะต่อจุดกลับรถหนึ่งถ้าเป็นจุดเล็กละจ๊ะ
ครับ ถ้าจุดเล็กก็จะแค่เพิ่มผิวจราจรมาในเกาะ
อ่าโอเค
ครับ ครับ
อ่าก็จะง่ายง่ายง่ายไปลำดับหนึ่ง
ครับ
ค่ะ แต่ถ้าอ๋อมันมันจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการวางระบบไฟด้วยโอเคเข้าใจงั้นงั้นเราขอเบื้องต้นท่านผู้ช่วยว่าไงคะ
ใช่
เขาให้เป็นจุดนี้ก่อนแล้วก็คือจะไม่มีไฟนะตรงจุดนี้เออ
เออไม่เป็นไร เฮ้ยเรา
จะไม่มีไฟนะท่านสอทอนี้
อืม
ตรงนี้จะไม่มีไฟนะถ้าถ้าเกิดว่าได้เพราะว่าเนื่องจากว่า มันเป็นจุดที่แทรกซึ่งทางโปรเจกต์เขาบอกว่าอาจจะงบประมาณไม่พอ คือไฟมันจะมีแค่จุดกลับรถใหญ่
อืม
เออคือถ้าเป็นชาวบ้านใช้ที่เป็นคนอยู่ประจำเนี่ยหนูไม่ห่วงหรอกเพราะเขาจะรู้ว่าตรงนี้คือจุดกลับรถค่ะ
ครับ
แต่ว่าผู้ขับขี่แหละ
ใช่
ที่หนูบอกว่าอาจจะต้องมีไฟหรือป้ายอะไรบอกเขาซึ่งป้ายเราชัดเจนอยู่แล้วเออป้ายเราชัดเจนอยู่แล้วแล้วก็ปลอดภัยอยู่แล้วเนาะ
ป้ายป้ายมีครับป้ายให้ ป้ายให้
คือพอดีของผมเนี่ยตรงหน้าโรงเรียนเอ่อคุยยางอ่ะผมยกเลิกสะพานลอยไปเพราะว่าที่สองข้างทางเขาไม่ยอมอะเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ผมยกเลิกสะพานลอยไปมันก็จะมีเงิน
ค่ะ ค่ะ
เอ่อสามล้านสามล้านหก
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ตรงนั้นอ่ะ
จ้ะ
อ่าท่านนายกแกก็ว่า ขอจุดกลับรถด้วยตอนนั้นเรากำหนดไว้สามจุดให้จุดนี้จุดหนึ่ง
อ่าจุดนี้แล้วก็จุด
เก้ารังแล้วก็หัวบึง
เก้ารังแล้วก็หัวบึง
ครับ
ก็กลายเป็นว่าตอนนี้ต้องมีสี่จุด
ครับ
ใช่ไหมที่ท่านพูดเนี่ย
คือคือคือที่ที่เพิ่มมาเนี่ยเพิ่มสามตัวเก่ามันมีเจ็ด
ตัวเก่ามันมีเจ็ดค่ะเพิ่มอีกสามเป็นสิบจุด
ครับเพิ่ม ครับทีนี้พอเงินเราไม่พอ เรายกเลิกสะพานลอยเราก็เลย เอ่อ
อืม
เอ่อนายกก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ขอขอให้ไปทำพิธีทางศาสนาได้ง่าย
อ่าอ่าเพราะว่าเนื่องจากว่าอยู่ตรงข้ามกับวัดเนาะเออก็ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ถูกต้องทางนู้นก็เหมาะสมทีนี้ทางนี้เนี่ยพอได้รับเรื่องร้องเรียนมาก็ขออนุญาตปรึกษาเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ว่าช่วยดูให้นิดนึงว่ามีความเป็นไปได้ให้ประชาชนขนาดไหนเพราะว่าประชาชนเขาเดือดร้อนจริงๆเนาะค่ะ
อันนี้ผมจะรับเรื่องไว้เดี๋ยวเสนอกรรมการตรวจการจ้าง
ได้ค่ะ ฝากฝากด้วยค่ะท่านเพราะว่าเขาร้องหนูมาหลายรอบแล้วตั้งแต่รอบที่แล้วที่เข้าไปคุยกันที่เทศบาลเมืองใหม่ล่าสุดเขาก็แจ้งมาว่าเขาไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนว่าได้หรือไม่ก็คือเหมือนทางจุดตรงบ้านแหลมเจดีย์ตรงเนี้ยที่จะใช้ระหว่างหมู่แปดกับหมู่สิบสองเนี่ยหนองเขาควายกับบ้านแหลมเนี่ยจะไม่มีจุดกลับรถให้เขาเพราะฉะนั้นก็เลยเอ่อเขาก็ฝากมาเป็นปากเป็นเสียงให้สอบถามให้นะคะอันนี้ก็ต้องขอบคุณมากยังไงรบกวนท่านแจ้งตรงกับทางทางผู้ใหญ่บ้านก็ได้พอดีผู้ใหญ่บ้านท่านเป็นโควิดผู้ใหญ่สมชายท่านเป็นโควิดก็เลยก็เลยไม่ได้ออกมาค่ะวันนี้ก็เลยฝากท่านผู้ช่วยโหนกมาแทนค่ะงั้นฝากท่านด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราทำแล้วก็ให้ประชาชนที่เขาอยู่กับบ้านเนี่ยเขาได้ใช้ประโยชน์จริงๆเนาะก็ขอบพระคุณมากค่ะ
เออ สมชาย ครับ
ไงช่วยดูเอ่อจัด จัดการให้
ครับ
สมกับความต้องการของประชาชนด้วยค่ะเนาะก็อาจจะ
เดี๋ยวผมนำเสนอทางเขตทางแขวงทางผู้
ได้ค่ะ
กรรมการตรวจการจ้างแล้วก็สภายกอบต
ได้ค่ะ เรื่องเรื่องไฟเรื่องไฟท่านก็ฝากไปทางทางแขวงเขาว่าให้เขามาเพิ่มทีหลังให้กับประชาชนเนาะ
แขวงครับ ใช่ครับ
ก็ฝากด้วยว่ายังไงตรงนี้มันใกล้ทางแยกด้วยยังไงก็ต้องมีเพราะว่าจะอันตรายนิดนึงเพราะหนูก็เข้าใจได้ว่ามันมันก็ค่อนข้างจะใกล้กับแยกไฟแดงพอสมควรซึ่งโดยปกติเนี้ยเราจะกำหนดที่ไกลหน่อยถูกไหมคะ
ครับใช่
อันนี้อันนี้เข้าใจในระเบียบของทางราชการดีเพื่อความปลอดภัยเนาะ
ครับ
โอเคงั้นวันนี้ขอบคุณมากมากันท่ามกลางสายฝนเล็กๆน้อยๆนะคะมันตกเบาๆเมื่อกี้เดินไปแล้วเรียบร้อยแล้วเละเละ ค่อนข้างเละเนาะตอนนี้ดูดูว่า
ตอนนี้ ดินอยู่อะ
เป็นพอเป็นงานดินเนี่ยเอ่อทางคนที่จะเข้าบ้านตอนนี้พูดถึงจริงเขาก็ลำบากนิดนึง
ครับ
ก็ตรงช่วงบ้านคนยังไงก็ถ้าพอมีฟ้าเปิดให้ก็เร่งทำจุดจุดหน้าบ้านคนสักหน่อยให้ก่อนเนาะ
ใช่ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้ลงใช้ซีเมนต์มาถึง
อ๋อลงมาถึงนี้แล้วนะคะอ๋อก็ใกล้ความจริงแล้วเนาะแถบนี้
โค้งนี่แหละครับ
ครับ
อ๋อ
มันจะมาทำตรงนี้เพราะฟ้ามันยังไม่เปิด
ใช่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 เพราะว่าตอนแรกเห็นเปิดดีไม่มีพายุแต่วันนี้มาอีกแล้วนะ
ครับ
คิคิมิจิหรือคิเมจินี่แหละจากโตเกียวจากประเทศญี่ปุ่นนะคะพายุลูกนี้ให้ทุกท่านพี่น้องระวังเรื่องฟ้าฝนกันด้วยเนาะทำการเกษตรกันนะคะตอนนี้ฟ้าร้องแล้วจะขออนุญาตตัดไลฟ์ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยว ฟ้าร้องนิดนึงเรากลัวว่า จะเกิดอะไรขึ้น นะคะขอบคุณอีกครั้งค่ะ ค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณค่ะ